Supply กับ Demand คืออะไร มีความสัมพันธ์กับระดับราคาสินค้ายังไง วันนี้เราจะไปทำความรู้จักกับกฎอุปสงค์อุปทานกันนะคะ ซึ่งทฤษฎีนี้เป็นทฤษฎีที่ถูกริเริ่มโดยบิดาแห่งเศรษฐศาสตร์ของเรานะคะ อย่างอดัม สมิธนั่นเองค่ะ ความหมายง่ายๆของ supply หรืออุปทานนะคะ ก็คือจำนวนสินค้าที่คนขายเนี่ยอยากเอามาขาย ส่วน demand นะคะ หรืออุปสงค์ก็คือจำนวนสินค้าที่คนซื้อเนี่ยอยากซื้อ โดยจำนวนสินค้าที่คนอยากขาย แล้วก็จำนวนสินค้าที่คนอยากซื้อเนี่ยมันขึ้นอยู่กับระดับราคาสินค้า อย่างคนขายเนี่ย ในกรณีส่วนใหญ่ซึ่งในที่นี้นะคะ หมายถึงว่าไม่ใช่ในทุกกรณีแต่ในกรณีส่วนใหญ่นะคะ คนขายก็จะอยากขายของมากขึ้นใช่ไหมคะ เวลาที่ราคาเนี่ยมันดีขึ้น ส่วนคนซื้อเนี่ยก็อยากจะซื้อของมากขึ้น เวลาที่ราคามันถูกลง พูดง่ายๆก็คือ supply กับ demand เนี่ยมันไปสวนทางกัน ทีนี้เรามาลองวาดกราฟกันดีกว่า จะได้เข้าใจกันมากขึ้น
ถ้าเราให้แกนแนวตั้งนะคะ หรือแกน y เนี่ยเป็นระดับราคาสินค้า ส่วนแกนแนวนอนหรือแกน x นะคะ เป็นปริมาณสินค้า จะเห็นได้ว่าเส้น supply เนี่ยมันจะเฉียงขึ้น เพราะว่ายิ่งราคาสูงขึ้น คนขายเนี่ยก็อยากจะเอาของมาขายเยอะขึ้น ส่วนเส้น demand เนี่ยมันจะเฉียงลง เพราะว่ายิ่งราคาสูงขึ้น คนที่อยากซื้อของเนี่ยก็จะลดลงด้วยเช่นกันค่ะ
ในนี้เราจะเห็นด้วยนะคะว่ามีจุดที่ supply กับ demand เนี่ยมันตัดกัน ซึ่งที่จุดนี้จำนวนสินค้าที่คนอยากขาย แล้วก็จำนวนสินค้าที่คนอยากซื้อเนี่ยมันจะเท่ากัน จุดนี้ก็เลยถูกเรียกว่าจุดดุลยภาพหรือ equilibrium ค่ะ ระดับราคาตรงจุดนี้นะคะ เรียกว่าราคาดุลยภาพหรือ equilibrium price นะคะ ส่วนปริมาณสินค้าตรงนี้นะคะ ก็เรียกว่าปริมาณดุลยภาพหรือ equilibrium quantity ค่ะ ที่เรียกจุดจุดนี้นะคะ ว่าจุดดุลยภาพก็เป็นเพราะว่ามันเป็นจุดที่ทำให้ตลาดเนี่ยเกิดความสมดุลและคงที่ในระยะยาว หมายความว่าถ้าระดับราคาสินค้านะคะ มันสูงหรือต่ำกว่าราคาตรงนี้นะคะ มันก็จะมีเหตุให้ราคาเนี่ยต้องเปลี่ยนแปลงเสมอจนกว่ามันจะกลับมาอยู่ที่เดิมนะคะ ลองยกตัวอย่างดีกว่า ถ้าราคาสูงกว่าราคาดุลยภาพนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามีคนอยากขายของมากกว่าจำนวนคนที่อยากซื้อของนะคะ สิ่งที่คนขายมักทำก็คือลดราคาสินค้าลงมาเรื่อยๆจนกว่าจะมีคนซื้อเพิ่มแล้วก็ขายของออกหมดใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดลดราคาสินค้าลงไปจนต่ำกว่าราคาดุลยภาพเนี่ยก็จะเห็นว่ามีคนอยากซื้อของมากกว่าจำนวนของที่มีขาย ซึ่งพอมีคนแย่งกันซื้อแบบนี้สิ่งที่คนขายมักทำก็คือขึ้นราคาสินค้าจนกว่าคนจะเลิกกันแย่งซื้อใช่ไหมคะ ในที่สุดแล้วนะคะ การลดหรือการเพิ่มราคาสินค้าเนี่ยมันก็จะจบลงก็ต่อเมื่อจำนวนคนซื้อกับจำนวนคนขายเนี่ยเท่ากัน ซึ่งก็แปลว่าราคาเนี่ยกลับมาอยู่ในราคาดุลยภาพเหมือนเดิม ก็เลยเป็นที่มาของความหมายว่าจุดดุลยภาพเป็นจุดที่ทำให้ตลาดเนี่ยเกิดความสมดุลในระยะยาว เพราะว่าในระยะสั้นราคาสามารถเปลี่ยนแปลงได้เสมอ แต่สุดท้ายมันก็จะกลับมาอยู่ที่เดิมค่ะ ยังไงก็ตามนะคะ ต้องจำไว้ว่าจุดดุลยภาพเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนที่ได้เสมอ ถ้าเกิดมีอะไรมากระทบหรือมาเปลี่ยนแปลง demand หรือ supply อย่างถาวรนะคะ ซึ่งเรื่องนี้เดี๋ยวเราค่อยไปคุยกันในบทเรียนหน้านะคะ และนี่นะคะก็คือเรื่องราวของกฎ supply และ demand แบบคร่าวๆสไตล์ B-Basic นะคะ ครั้งหน้าจะเป็นบทเรียนเรื่องอะไรอย่าลืมติดตามนะคะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนกับรายการ B-Basic รายการที่ทำให้เศรษฐศาสตร์ที่เคยเป็นเรื่องเข้าใจยาก ให้กลายเป็นเรื่องเข้าใจง่ายค่ะ